เออวะ E R A N hand, right? S S หยิบไม้แทนได้ปะได้ต่อยได้เปลี่ยนอาวุธฮาวทูเปลี่ยนอาวุธไม่รู้ต่อยไม้ไม่ได้โอ้ทำอะไรกับมันก็ไม่ได้ กระโดดได้ก็หยิบไม้มาแล้วไงแล้วไงต่อวะอ่ะสลับสลับของยังไงก่อนอยากมือไปเป็นไม้อะไรเงี้ยจิ้มทุกปุ่มเลยมีออปชันไหมโอเคคอนโทรเราต้องเข้าไปดูยังไงวะ เยี่ยมไม่รู้แจ้งมันไปดูข้างนอกดีกว่าภาษาอะไรวะเนี่ยโอ้ภาษารัสเซียอ่านไม่ออกเว้ยต่อยไม้ควาไม้ได้ไหมคว้าไม้ไม่ได้มีรถมันบอกให้เราเก็บอีเอแจ้างมันเถอะตำรวจแล้วกันเกมรัสเซียไม่ค่อยมีอะไรหรอกก็จะเป็นที่ใหญ่ๆแล้วไม่มีไม่ค่อยมี NPC NPC ก็ยืนยโง,ง่ทุกตัว เหมือนกันหมดอะดูล้อจดล้อชมดินมีถุงขยะด้วยแล้วไงวะเก็บนั่งไงต่อเหมือนกับแดกกับเปล่อล้กอย่างเลยให้เดินตามทางมาเก็บจะมีตัวไรโอลไหมไม่มีเนาะถ้ามีเดี๋ยวจะต่อยให้ รถทําดีอยู่นะภาพสวยหมัดหมัดดูสันๆนๆะเข้าไปข้างในไม่ได้ตกลงให้ต่อยกับใครวะหยิบไม้ไมาแล้วแต่ก็ใช้ไม่ได้บ้านก็เข้าไม่ได้นะเก็บมแล้วเขียมก็แบบเนี้ยจะบบลง โอ,อ้มีของเก็บปล,ปลาเยอะแยะมากมายแต่ไม่เห็นทำอะไรได้เลยเก็บเก็บของตรงสีม่วงรงอะไรก็ไม่รู้ผมขยับบ้านเข้าสีม่วงนะ เฮ้ยเลยนนต้องกระโดดน,านด้ารดไปกระโดดใส่ถังนี้ก่อนกระโดดขึ้นหลังคารถแล้วไงต่อ Hindu. ก็ไม่มีอะไรประตูเปิดไม่ได้ รถทุกคันล้อจมดินไหนกลับไปหาตาลุงเมื่อกี้ดิว่าแมปมันมีแค่นี้แหละมีอะไรมากกว่านี้หรอเดี๋ยวนะปีได้เหรอปีมาเพื่ออะไรวะดีลงุง Начальник сказал, вот что мы серьезно поднимет мне зарплату. На, серьезно, Ты не верил. Если не поднимет, я выбью ее из него. Алло? Да. Вот, мадам. Пошел ты нахуй, понял, нет? Нет. Вот, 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 หยิบมาแล้วแต่ไม่เห็นใช้ได้เลยไม้เนะี่ยไอถุงฟีโม่ก็รู้คืออะไรหยิบมาแล้วก็ไม่เห็นทําอะไรได้เลยซีบิ <B> กินเหล้าแล้วเมาเอางงเลยเหล้าหรือเปล่าก็ไม่รู้หยิบมามั่วๆม,มีห้องมีถังมีทุกอย่างแต่ทําอะไรไม่ได้ อะไรวะอยู่ดีก็ไปเจอแก้วแล้วกเก็บขึ้นมากินเองเชยนี่คืออะไรอ่ะหอ,อชายผ้ารู้ว,ว่าขาคนนี่คืออะไรนี่ไงแก้เหยิบอีกแล้วตาตาก็จะลายๆแล้วก็หยิบอะไรมาก็ไม่รู้บวกหนึ่งเนี่ย งงกับเกมวะตัวลงเกมอันนี้ทำอะไรวะจะลงอีกคนละลงชิม занет да ты поторопись у нас сейчас обед к о т ก встретимся на обеде на สิมรคือราโค้ดมันต <te> ้องมีอะไรงยอว่าโค้ดเนี่ยไม่สแกนแล้วกันดูยูทูบชัวเลยมาเป็นโลโก้ยูทูบขนาดนี้ ทำไรอะแทงผิวเลยปะเห็นคุยได้ทุกคนนี่ก็เมามเอาแอร์เลยเห็นทำไรได้เลยวะลุงเมาอะเมากกลับบ้านเอ้ยมีคนนั่งอยู่ด้วยโอ้โห ท่านั่งดูท่าเขากูกุหยับจ้าชิคกี้ยสไอะไรดูเสียงโคตรแก่เลยอุย้ยสาวรสเซียไม่ได้คุยได้เลยอืมถุงนี้เก็บไม่ได้ถุงสีฟ้าอ๋ออันนี้ก็คืออันเดิมว่าเออละอันเดิมที่เราคุยตอนแรกเราหยิบไม้โง่ๆมา เปลี่ยนอาวุธยังไงวะอ๋อเปลี่ยนได้แล้วต้องเปลี่ยนภาษาก่อนบ้าบอตีไม่ได้อันนี้เคียร์ยาหมดแล้วนะลง

เดี๋ยวลองไม้ไปตีหัวคนเลยเด้ยด๋ยตีได้ปะเฮ้ยแหละน้ำเมาเอาแอร์อโอ้ตีใครไม่ได้เลยเกมเว้ยเกมกากเกมดีจริงมันต้องตีได้เว้ยเอตีได้ตีได้ตีได้ตีมันตีมันได้เงินได้ปะ แหลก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 ,กตีมากเลยโอเคหายแล้วตีไปไหนไายครับโอ้เราเป็แบล็คดอเขาดีวะ่ะแล้วแล้วไงวะได้เงินแล้วไงต่อเป็นทำอะไรได้เลยมีไ้ทำอะไรเงินวัน,นนี้มีอะไรให้เก็บครับอะไรไม่รู้ ขึ้นไปข้างบนได้ด้วยอีกระจกไม่แตกเกมกากห้องเข้าไม่ได้ห้องกากไม่มีอะไรเลยจุดมุ่งหมายของเกมไม่รู้ โ okay. อเคคงไม่เล่นต่อแล้วเป็นเงินใช่บาย